นี่นะครับ ตอนนี้อยู่ภูทับเบิกครับ นี่ครับ บรรยากาศณตอนนี้นะครับ ประมาณบ่ายโมงครับ นี่ครับ อากาศค่อนข้างเย็นมากครับวันนี้ ยี่สิบกว่าองศา บ้านพักตอนนี้นะครับ ราคาถูกครับ เพิ่งเปิดเมื่อวันที่สิบนะครับ ใครจะมาเที่ยว ถ้าเป็นวันหยุดคนจะเยอะมากนะครับ อันนี้เป็นผมผมมาวันอาทิตย์ ก็คนที่มาก็เริ่มทยอยกลับไป ลมแรงมากนะครับ ได้ยินเสียงลม เป็นเต็นท์กระโจมเป็นบ้านพัก ครับ ลมแรงมากครับ มีบ้านพักให้เราเลือกเป็นเต็นท์เป็นกระโจมหรือลานกางเต็นท์แล้วแต่นะครับ ครับ พืชผักกะหล่ำ เยอะแยะมากมายครับ นี่ขนาดตอนเที่ยงนะครับ แดดยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ เพราะว่าตอนเช้ากับช่วงตอนกลางคืนนี่ว่าเขาว่าหนาวมาก ตอนเช้าตรงนี้เขาว่าหมอกจะคลุมไปหมดเลย นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่ครับ ภูทับเบิกครับเขาค้อครับ ภูทับเบิกเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ หมอกเยอะมากครับ โอเคนะครับ